เข้ามาเร็ว มาเล่ากันสิเกิดอะไรขึ้นงงกับข่าว อยากจะบอกตรงๆสำหรับไอ้พวกพาดหัวข่าวอะ อย่าอย่างนี้พาดแล้วก็คือเดี๋ยวนี้เอ๋ยคนเขา
อืม
เหมือนอ่านเฉพาะหัวข้อข่าว
ใช่
แล้วพออ่านหัวข้อข่าวมันก็กลายเป็นปัญหาหลายอย่างมากๆหัวข้อข่าวก็คืออ่านอ่านแค่ เนี่ยอ่ะล่าสุดเชื่อไหมว่าตอนนี้ผลกระทบคือเยอะมากนี่
ไม่ขอบอกเพจ
ไม่ขอบอกเหตุนี่
เพจห้าม
เพจอะไรอ่ะ
ห้ามเซ็นห้ามพูด
แพทติดโควิดขอเอาลูกชายไปด้วยนี่นะ เราเราเอ่ยปิดเพจดีละเอาตรงนี้ให้เขาดูดิเพจอะไรเอ่ยลบดิแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่า
นี่นี่ลบ
มันกลายเป็นปัญหาของกูเลยเว้ย
อืม
กลายเป็นปัญหาของแพทเลยทุกคนตอนนี้แพทตอบคำถามเรื่องนี้เยอะมากแล้วแพทมีปัญหากับงานด้วยแพทมีปัญหากับงานด้วย
นี่เพจนี้ลบแพท เพจนี้ ไม่ใช่แค่เพจนี้เพจเดียวอันนี้คือตัวอย่าง
อันนี้คือตัวอย่าง
อืม
อ่ะทุกคนอ่านพี่เอ๋ยอ่านให้เขาฟัง
แพทติดโควิดขอเอาลูกไปด้วยอันนี้คือการพาดหัวข่าว
งงมากแล้วตอนนี้ใครใครเจอแพทอะ
อืม
กลัวกูชิบหายแล้ว
งานโทรมาเช็ค
งานโทรมาเช็ค
ใช่
ก็งงว่าเอ๊ะทำไมถึงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนโทรมาเช็คเรื่องราวก็คือสู้สู้แพท
อืม
ใช่แต่กูไม่ได้ติดโควิด ฟังนะคะไม่ได้ติดโควิดเพิ่งตรวจมาที่โรงพยาบาลผลเป็น undetect นะคะไม่ได้ติดโควิดและยังไม่ได้เจอใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดกับพี่หนุ่มกรรชัยหรือโนหรือคุณเอ่อ
พระมหาสมปอง
พระมหาสมปองก็ยังยังไม่ได้มีติดโควิดนะ
อืม
หลายๆคนมาให้กำลังใจชี้แจงตรงนี้เลยพาดหัวข่าวอะขอย้ำนะ
อืมสำคัญนะ
บางคนเขาอ่านแต่พาดหัวเขาไม่ได้อ่านข้างใน
ใช่
จนตอนนี้กลายเป็นว่าแพทติดโควิดไปแล้ว
อืม
กูงงมากงานเงินมีปัญหาหมดแต่ไอ้แค่พาดหัวข่าวเริ่มจากตอนแรกไม่คิดอะไร
อืม อืม
ตอนแรกคิดว่าเออไม่ใช่อะไรอ่านข่าวแล้วก็
อ่านข่าว
ไอ้แบด
คุณนุ้ย
ไอ้แบดก่อน
อ่า
ไอ้แบด
นุ้ยสุจิ เริ่มจากข่าวคุณนุ้ยสุจิที่ร้องไห้ว่าคิดถึงลูกอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ ที่รู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นข่าวอ่ะเพราะเริ่มจากไอ้แบดไอ้น้องแบดอ่ะน้องบิวขาวคงที่อยู่ในกะไรไอ้น่ะ
อ่าอ่าอ่า เออ อืม อ่า
เขามาหาแพท
อืม
คือมาทำงานด้วยกันแล้วพ่อแล้วพ่อนางโทรมาแหล่งตายอะแหล่งตาย
อืม อืม อืม
พ่อนางโทรมาแล้วแบดก็บอกว่าอยู่กับพี่แพท
เออ
พ่อนางบอกว่าเฮ้ย ไปอยู่กับพี่แพทได้ไงเขาเป็นโควิด
เออ
ไอ้แบดก็งงคือยืนไอ้แบดก็บอกว่าเปล่าพ่อพ่อพี่พี่แพทไม่ได้เป็นโควิด
เออ เออ
พี่ก็บอกอะไรโควิดใครเป็น
อืม
พ่อก็บอกว่าเนี่ยข่าวมันออก
อืม
พี่ก็ไอ้แพทแพทเนี่ยก็ยังงงๆอยู่ว่าเอาจริงๆนะ ตกลงกูเป็นเหรอแล้วใครไปบอกเขาว่าเขาเป็นเขาบอกว่าข่าวมันออกว่าแพทเป็นโควิดไอ้เราก็คิดว่าไม่มีอะไร
อืม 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 อืม
วันนั้นน่ะแพททำรายการแชร์ข่าว
อืม
เออแล้วในรายการน่ะคือพี่หนุ่ยอ่ะเขาต้องกักตัวเพราะพี่สมรักจำได้ไหม
กักตัว ใช่
พี่สมรักเขาไปตรวจมาสามกรกฎาคมแล้วผลออกมาว่าเขาอ่ะเป็นเชื้อมีพบเชื้อแล้วแพทได้อ่านข่าวนี้แล้วแพทก็รู้สึกว่าเออถ้าเป็นแพทอะแพทก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมาในรายการแชร์ข่าวว่า
แน่นอนไหม อืม
ถ้าเกิดเป็นแพทอะ
อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดนะ
อืม
ถ้าแพทเป็นโควิด
อืม
แพทจะเอาเลสไปด้วย
อืม
ก็เลยคิดเหมือนแบบพูดขึ้นมาว่าเออถ้าแพทเป็นโควิดอ่ะแพทจะเอาเลสไปด้วย
อืม อืม
แต่ยังไม่เป็นไง
อืม
ถ้าเป็น แต่ทำไมพาดหัวข่าว
ไม่มีคำว่าถ้า
ไม่มีคำว่าถ้า
อืม
กลายเป็นกูเป็นโควิดแล้วกูเอาลูกไปด้วย พี่ที่เขามาช่วยเก็บขยะพี่อ่ะจะมีใช่ไหมของของของเขตอ่ะเขาจะมาเก็บขยะ
อ่าอ่า อืมอืม อืม
เสร็จแล้วเขาเจอพี่เลี้ยงพี่ซู
อืมอืม
เจอพี่ซูเขาอุ้ยกลัวซู
เออ
บอกซูอย่ามาใกล้
เออ
นายมึงเป็นโควิด
เออ
เฮ้ย ซูก็บอกว่า
พี่สุบอกเอ้ย
คุณแพทไม่ได้เป็นโควิด คุณแพทออกไปทำงานแล้วเขาบอกว่าไม่
อ๋อ เออ เออข่าวออก
ข่าวออกเนี่ยแล้วแล้วแพทอะเป็นโควิดแล้วรักษาที่ไหน แล้วลูกชายเขาอะลูกชายเขาเป็นยังไงตอนนี้ลูกชายเขาอยู่กับใคร
อืม อืมอืม อืม
ซูก็บอกว่า
อืม
นี่อยู่นี่ ลูกชายเขาอยู่นี่ จนเมื่อกี้ที่ต้องไลฟ์คือจนเมื่อกี้พี่
อืม อืม
produce รายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว โทรมาบอกว่าตายแล้ว ลูกค้าตอนนี้มันเป็นปัญหาไง
เออ
ลูกค้าที่จะมา talk
เออ
ถามว่า รายการมีพี่แพทแล้วพี่แพทเป็นโควิดจะขอ cancel เดี๋ยวกูตีมือแตกเลยนะไอ้พวกที่พิมพ์อ่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นโควิด
อืม
กูไม่ได้เป็นโควิดย้ำนะสรุปฉันไม่ได้เป็นโควิด
อืม อืม
ลูกค้านะคะไม่ต้องไปแคนอะไรใดๆหรือว่าพิธีกรที่เจอแพทไม่ต้องกักตัวนะเวลาคุณพาดหัวข่าวเนี่ยคุณอยู่ตรงเนี้ยอย่าพาดเอาสนุก
อืม อืม
อย่าพาดเอาให้คนเข้ามากดไลค์
อืมได้ยอด
กดแชร์ได้ยอดเราได้โฆษณาไม่เอานะ
อืม ไม่เอาไม่เอา
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเกิดแพทมีปัญหาแล้วแพทเสียหาย
อืม
แพทฟ้องนะคะ
อืมฟ้องใครคะ
ฟ้องไอ้ทั้งหัวข่าวฟ้องแม่ฟ้องพ่ออะไรอย่างนี้เอ่ยกูจะฟ้องแม่ฟ้อง
ฟ้องแม่ เออ
ฟ้องได้นะว่าทำให้กูเสียหายทำให้ข้าพเจ้าเสียหายขาดรายได้
อืม อืม
ลูกก็ยังสบายดีอยู่แพท ณปภาก็ยังสบายดีอยู่นะคะแล้วกูก็ไม่ได้เป็นโควิด
เออ
นะยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นนะคะจริงๆอ่ะใช่ฟ้องได้เนี่ยเห็นป้าคือ bye bye บอกด้วยแม่ไม่ได้เป็นโควิด
แม่ไม่ได้เป็นโควิด
เออ